ตัวนี้ก็คือทำรากมาได้หลายปีครับต้นนี้ราคาหลายหมื่นอยู่ครับ
โอ้ดูครับ
อันนี้เป็นตัวเด่นของของสวนเลยครับต้นนี้
แต่มันสวยจริงเนาะตัวนี้เด่นเด่นสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้นนี้มันมีการทำรากทำอะไรมามันใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้ต้นประมาณขนาดนี้
อืม
แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลรักษามาหลายปีอยู่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่สวนชวนชมหงษ์พันล้านนี่ครับชวนชมใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับดูต้นมีแต่ใหญ่ๆครับได้ข่าวว่าที่นี่ปลูกส่งออกด้วยครับมาดูครับวันนี้เจ้าของไม่อยู่ครับเรามาอยู่กับลูกชายนะครับครับผมอ่าแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายวิทยวัฒน์ชูก้านะครับเป็นวิชาของเจ้าของสวนชวนชมหงษ์พันล้านนะครับตั้งอยู่ที่บ้านสังแกตำบลบางทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้ดูครับต้นชวนชมเยอะมากเลยครับผมปลูกมานี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ก็ได้ประมาณหลายปีนะครับสองสามสี่ปีครับตั้งแต่
โอ้
ช่วงต้นโควิดครับช่วงแรกๆเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ปลูกได้หลายสายพันธุ์ครับชวนชมของเราก็มีทั้งเพชรบ้านนาอะไรต่างๆนานานะครับเราก็นำเข้าจากต่างจังหวัดเหมือนกันครับชวนชมของเรา
อืมขายนี่คือตอนนี้ขายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราก็ขายทั่วๆไปครับเปิดร้านขายแถวๆในหมู่บ้านแล้วก็บางครั้งก็โพสต์ขายมีคนมารับซื้อครับบางครั้งบางครั้งก็มาเป็นรถบรรทุกอะครับ
โอ้
เราก็ส่งออกไปต่างประเทศบ้างถ้ามีนายทุนใหญ่ๆมาซื้อครับ
อืมโมมาดูผมสงสัยตัวนี้มาถึงก็ตัวนี้คือทำไมต้องคุมตัวนี้ครับผมคุมเพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไก่เขี่ยหน้าดินครับเพราะหมู่บ้านเราก็เลี้ยงไก่ตามบ้านเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะ ดินก็มันจะเสียหายครับก็เลยต้องคุมไว้แต่ช่วงหน้าฝนถ้าไก่มันขึ้นมาเขี่ยก็เกรงว่ารากมันจะเน่าอย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องคุมไว้ครับ
อ๋อ ครับ โอ้ตัวนี้ดูครับคือปลูกชวนชมเขาเน้นโชว์เขาเรียกว่าโขดใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้รากครับเขาเรียกว่ารากใช่ครับรากรากของต้น
อ๋อรากใช่ไหมครับ โอ้นี่ครับสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ นี่ คือถ้าตัวนี้ ต้นนี้คือปลูกขายเหมือนกันไหม
ก็ปลูกขายครับประดับด้วยขายด้วยครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้าขายคือต้องยกไปทั้งกระถางเลยใช่ไหมครับ
แล้วแล้วแต่ลูกค้าครับถ้าต้องการกระถางด้วยเราก็จะให้ไปทั้งกระถางแต่ถ้าต้องการแค่ลำต้นเราก็จะถอนออกมาก่อนประมาณสามวันตากแดดไว้เพื่อเช็ครากครับไม่ให้มันเน่าแล้วเราก็แพ็คกล่องส่งครับ
อืม อ๋อ ครับผมอย่างต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คร่าวๆครับพอรู้ไหมครับ
ก็ ไม่ไม่ถึงหมื่นครับต้นนี้ประมาณ
อ๋อไม่ถึงหมื่น
เจ็ดแปดพันครับประมาณนั้น
โอ้นี่ครับสวยงามมากครับเหมาะมากที่ปลูกโชว์หน้าบ้านครับ มาดูครับมีหลายสายพันธุ์มาดูฝั่งนี้ก็มีครับ มีเยอะมากครับ ดูต้นใหญ่มากครับนี่ดู ดูลำครับ ดูครับใหญ่มากครับ นี่ใหญ่เท่ากับลำตัวของผมเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใหญ่มากครับดูครับ ทรงทรงต้นเขานะครับแต่ละสายพันธุ์แต่ละต้นไม่เหมือนกันครับ นี่อันนี้น่าจะหลายปีเหมือนกันนะเนี่ย
หลายปีครับต้นนี้
อ๋อ อันนี้ดินเขาชอบดินแบบไหนครับเนี่ย
อันนี้เราเป็นทำเป็นดินปลูกครับอัตราส่วนผสมก็เป็นพวกใบก้ามปูมั่งแล้วก็ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับอะไรต่างๆนานาครับแล้วก็พวก
อืม
ทรายอะไรครับเพราะว่าต้นเจ้าต้นชวนชมนี้เป็นพืชพืชทะเลทรายครับชอบความแห้งแล้งมันไม่ต้องการอุ้มน้ำมากแล้วก็
ครับ
ทำดินปลูกให้มันระบายน้ำครับมันก็
อ๋อ
จะถูกเออมันก็จะชอบตามลักษณะของเขาครับ
ก็คือต้องระบายน้ำดีนะครับ
ใช่ครับระบายน้ำดีมากไม่ไม่ไม่เก็บน้ำมากครับไม่อุ้มน้ำมาก
โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับดูครับ ใหญ่มากครับสวยมากครับดูครับโอ้อลังการมากครับ น่าอย่างน้อยก็สองปีสามปีขึ้นนั่นนี่
อันนี้น่าจะหลายสิบเกือบจะสิบปีครับต้นนี้
<laughs> เกือบสิบปีนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่น้องเขาเรียนมัธยม
อ๋อ
นี่จบจบมหาลัยนะ
แต่ว่าต้นชวนชมนี้ได้ส่งน้องเรียนด้วย
ครับก็ก็ได้ครับ
<laughs> อืม นี่ครับมีแต่ต้นสวยๆเลยครับท่านผู้ชมครับดูครับ เนี่ยดูครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับปลูกรอบบ้านนะครับบริเวณบ้านครับกระถางนี่คือไปซื้อมาหรือว่าทำเองครับ
กระถางซื้อมาครับ
อ๋อ
หล่อซื้อซื้อต่อเขามาอีกทีครับมา
ครับผม
วัดขนาดเอา
เนี่ยมีเยอะมากครับ
ส่วนนี้คือที่มาของต้นใหญ่ๆครับเราจะต้องปลูกไว้อย่างนี้ก่อนครับ
ครับผม
พามาดูที่มานะครับ
มาดูครับก่อนที่จะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับต้องมาเลี้ยงก่อนนะครับ
เนี่ยครับไอ้ต้นใหญ่ๆที่มันเป็นต้นแท่งๆสูงๆแล้วก็ มาจากอย่างเงี้ยแหละครับปลูกมาแล้วก็จะดันให้สูงขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกันนะครับเราก็บางต้นถ้าเราต้องการจะให้ทำรากสวยๆแบบนี้เราก็ตัดตรงบริเวณตรงกลางนี้ออกครับแล้วก็นำฝามาปิดไว้แล้วก็ทากาวอีกที
ครับ ครับ อ๋อ เหมือนเหมือนตัวนี้แหละครับ
ใช่ครับไอ้ต้นนี้คือถ้าเราจะทำเป็นต้นทรงแท่งเขาเรียกว่าทรงแท่งนะครับต้นทรงสูงที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็เอาอะไรมาดามให้มันสูงขึ้นครับตามธรรมชาติของเขาครับเขาจะโตแบบ
ครับ
แบบสูงขึ้นเงี้ยครับแบบทุติยภูมิเราก็ต้องแล้วแต่เราต้องการให้เป็นทรงยังไงครับ
อืม ครับผมอย่างอย่างตัวนี้คือขายด้วยไหมครับ
ก็ถ้าถ้ามีลูกค้ามาสนใจเราก็ขายนะครับ
อ๋อ
ราคาก็ไม่ไม่แพงมากครับต้นประมาณนี้ อายุก็ประมาณสักต้นนี้ก็เกือบปีนะครับต้นนี้
เกือบปีแล้วครับผม
ใช่ครับ
ดูครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เยอะมากครับท่านผู้ชมครับดูครับฝั่งนู้นครับน่าจะหลายร้อยต้นเลยครับที่นี่ครับ อย่างตัวนี้คือตัวไหนที่ราคาแพงที่สุดครับ
ก็
ตัวไหนที่เด่นสุดเลยไฮไลท์สุดเลยครับ
โซน ก็นี่ครับโซนนี้ครับ
ส่วนนี้เนาะ
ใช่ครับ
ติดผ้าเขียว
โอ้
โซนนี้ก็คือทำรากมาได้หลายปีครับต้นนี้ราคาหลายหมื่นอยู่ครับ
โหดูครับ
อันนี้เป็นตัวเด่นของของสวนเลยครับต้นนี้
แต่มันสวยจริงเนาะตัวนี้เด่นเด่นสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้นนี้มันมีการทำรากทำอะไรมามันใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้ต้นประมาณขนาดนี้
อืม
แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลรักษามาหลายปีอยู่ครับ
ดูแค่กระถางครับใหญ่ที่สุดเลยครับใหญ่กว่าเพื่อน นะน่าจะใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ
ใช่ครับประมาณเท่าเท่ากับเพื่อนแต่ว่าแต่ว่ารากเราทำได้ดีกว่าต้นเพื่อนครับ
อืมดูครับ สวยงามมากครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับต้นนี้ครับแต่ว่าอายุยังไม่เยอะมากเท่ากับต้นนี้
ครับ
รากก็กำลังทำกำลังสร้างมาครับ
อืม
รอให้มันขยายมันก็จะใหญ่เท่าต้นนั้นนะครับ
ครับผม ตัวนี้น่าจะตัวที่ชอบกินน่าจะเป็นหนอนหรือเปล่าครับที่กินใบตรงนี้
ใช่ครับประมาณหนอนแล้วเราต้องดูแลให้ดีครับ
อืม
ช่วงหน้าฝนนี้แล้วก็ระวังเรื่องรากเน่าด้วยครับ
ครับ
ใบจะเหลือง
ต้องระวังเรื่องรากเน่าโคนเน่าประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
จะเฉาแบบนี้
อืม
ถ้ารากเน่าก็คือตรงนี้มันจะนิ่มเลยครับนิ่ม
แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับมันกับมันผัดไปออกครับใช่ครับมันผัดไป
อ๋อผัดใบ อ๋อ
แต่ถ้าเพราะว่าต้นชวนชมดอกจะออกช่วงฤดูหนาวเนี่ยครับมันก็จะ
ออกดอกหน้าหนาว
ใช่ครับเพราะว่านี้ครับดอกมันจะเริ่มออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ
สีชมพูสีชมพูแดงๆเนี่ยครับ
อืม ก็คือหน้าหนาวคือดอกมันจะบานสวยเลยเนาะ
ใช่ครับหน้าหนาวครับชวนชมจะออกดอกหน้าหนาว
ครับผมแต่ต้นเนี้ยน่าจะบานสวยงามมากครับต้นนี้ครับ
ตอนนั้นดอกก็เริ่มออกแล้วครับ
ครับผม
ยอดปลายมา
อืม โอเคครับผมนี่ครับผมมาพามาเยี่ยมชมครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมขอช่องทางการติดต่อมีเพจมีเบอร์โทรไหมครับผม
มีครับเพจก็คือสวนชวนชมหงษ์พันล้านนะครับเบอร์โทรศูนย์หกสี่แปดห้าสามหนึ่งสองห้าแปดครับตั้งอยู่ที่บ้านสังแกตำบลมุทีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ
โอเค ครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยครับผม
ได้ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ